สวัสดีค่ะ Motor Channel วันนี้มาพบกับช่วง Bike Club เราก็มีแขกรับเชิญจาก Biker Club กลุ่มหนึ่งซึ่งชื่ออาจจะดูล่อแหลมเรามารู้จักกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับพวกเราล่อซื้อครับ
สวัสดีครับผมบอยล่อซื้อ57 Factory ครับ
สวัสดีครับผมปาแมนสไลด์ออนล่อซื้อครับ
สวัสดีครับผมเจล่อซื้อ57 Factory ครับ
สวัสดีครับผมวินวีล่อซื้อครับ
สวัสดีค่ะหนึ่งพิธีกรค่ะ
สวัสดีครับผมอาร์ตล่อซื้อครับ
สวัสดีครับผมอาร์มล่อซื้อครับผม
สวัสดีครับผมบอยล่อซื้อครับ
ในวันนี้ก็อยากจะถามเลยคำถามแรกเลยซึ่งเป็นคำถามที่ใครทุกคนที่ได้ฟังเนี่ยก็อยากจะรู้เลยว่าทำไมถึงชื่อล่อซื้อคะ
เมื่อก่อนนะครับคือทุกคนอ่ะยังไม่ได้มีรถหรือมีมอเตอร์ไซค์โน่นนี้คือแบบจะไปไหนหรือจะอะไรเงี้ยเราต้องแบบเอ้ยว่างป่ะไปด้วยหน่อยดิเอ้ยไปด้วยกันหน่อยอะไรเงี้ยคือแบบเหมือนเป็นการแบบล่อซื้อเพื่อนไปแล้วพอแบบพอจะตั้งกลุ่มกันเนี่ยพอคิดชื่อไม่ออกแล้วเหมือนแบบอะไรก็ได้ที่มันติดหูคนแล้วคนมันต้องพูดถึงอ่ะก็เลยเป็นที่มาครับชื่อกลุ่มว่าล่อซื้อ
ก็คือน้องวินเป็นคนตั้งเอง
ก็คือช่วยคิดกับเพื่อนครับคือแบบปรึกษากันว่าเอ้ยเอาอะไรดีให้แบบมันติดหูคนคือการที่แบบทำกลุ่มหรือมีชื่อกลุ่มเนี่ยจริงๆแค่อยากขี่รถเล่นด้วยกันเวลาไปไหนอ่ะคนแบบได้รู้จักเพิ่มขึ้นว่าเอ้ยมันมีกลุ่มตรงนี้นะที่แบบเป็นวัยรุ่นนักศึกษาอะไรอยู่ตรงนี้
แรกๆนี่ก่อนตั้งกลุ่มเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคะแรกๆเลยสมาชิกอะ
ตอนแรกมีกันอยู่ประมาณ 6-7 คนครับผม
แล้วปัจจุบันนี้มีกี่คน
ปัจจุบันก็ 6-7 คน ปัจจุบัน
ใช่เหรอ ไม่มีใครอยากอยู่หรือยังไง
ปัจจุบันก็เกือบประมาณตอนนี้ประมาณเกือบ20 คนแล้วครับผมคนอาจจะไม่ได้เยอะแต่คือเราเน้นในเขาเรียกว่าคุณภาพหรือว่าความเป็นพี่น้องในครอบครัวมากกว่า
ตอนแรกที่จะติดหูตอนนี้ติดหูตำรวจด้วย
ติดหูตำรวจด้วยอ๋อล่อซื้ออ๋อ แล้วถามเจก็คือปกติแล้วกลุ่มล่อซื้อเนี่ยจะมีจัด meeting หรือว่าพบปะกันที่ไหน บ่อยๆมั้งคะ
ก็ปกติแล้วเนี่ยในทุกๆ ครั้งที่เรามีเวลาว่างกันนะครับเราก็จะชวนกันไปเหมือนกับว่าไปขี่รถเล่นกันไหมไปหาอะไรทานกันดีกว่า
บ่อยๆที่ไหนบ่อยๆที่ไหน
บ่อยๆก็จะเป็นร้านข้าวต้มครับร้านไปเป็นเขาเรียกข้าวต้มอยุธยา
อ๋อไปอยุธยา
ใช่ครับ
ช่วงเวลากี่โมงคะ
ช่วงประมาณช่วงค่ำๆครับเป็นเหมือนกับเป็นการทานมื้อเย็นไปในตัวเลย
นัด2 ทุ่มออกกี่โมง
นัด2 ทุ่มออกสัก4 ทุ่มครับ ไม่รีบไม่ร้อนครับอากาศดีจะได้ชมวิวชมรถชมอะไรไปด้วย
ในกลุ่มนี้มีการจัดทริปเนี่ยบ่อยไหมคะ
บ่อยครับประมาณอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับอยากกินเมื่อไหร่ก็ไปอยากไปไหนก็ไป
มีแบบว่าเป็นทริปแบบว่าทำบุญอะไรอย่างนี้ไหม แบบว่าทริปทำบุญ
แต่ว่า
ทำบาป
แต่บาปจะเยอะกว่าบุญ
ในกลุ่มเนี่ยถ้าสมมติว่ามีคนสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มล่อซื้อเนี่ยต้องปฏิบัติยังไงจะเข้าถึงพวกหนูได้ยังไงคะ
เข้าถึงนะครับก็ที่ Facebook ครับ Facebook ล่อซื้อครับก็ทักเข้ามาคุยกันได้ว่าวันนี้ไปที่ไหนอะไรยังไงอยากให้ถ้าอยากให้เข้ามาก็อยากให้แบบเป็นพี่น้องกันครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ถ้าสมมติว่ามีสมาชิกเข้ามาในกลุ่มล่อซื้อเนี่ยอย่างแรกเลยที่จะฝากน้องๆที่จะเข้ามาในกลุ่มหรือคนที่จะสนใจเข้าในกลุ่มเนี่ยอยากจะฝากถึงเรื่องอะไร
ความปลอดภัยครับ อย่างแรกเลยเพราะว่าเวลาเราขี่กันเราก็ มีเร็วบ้างมีช้าบ้าง แต่ว่าความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่เราต้องมีสติตลอดเวลาหมวกกันน็อกต้องมีแน่นอน
ค่ะ ก็คือ
ไม่งั้นก็คือไม่ไปด้วยกันครับเพราะว่าสนุกมันสนุกตอนไหนก็ได้ครับผม
แน่นอน
แต่ว่าถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมามันจะพาเราแย่กันไปทั้งหมดอะไรอย่างนี้
อยากจะฝากอะไรถึงกับคนที่อยากจะขี่บิ๊กไบค์ในปัจจุบันเรื่องการขับขี่ปลอดภัย
เอาแล้ว
เคยเรียนไหมบอยเคยเรียนขี่บิ๊กไบค์มาก่อนไหม
ก็เคยครับมีเรียนคอร์สมาบ้างครับ
เรียนที่ไหนมาคะ
<laughs>
เรียนที่ไหน เรียนที่ไหนเรียนที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้า
ครับเรียนอยู่ที่ <laughs> ก็ทางยามาฮ่าจะมีคอร์สเรียนมาให้ครับ ครับผมก็ไปเรียนกับทางคอร์สยามาฮ่าครับผม
ที่รถข้างหลังที่พี่เห็นเนี่ยรู้สึกเหมือนจะคล้ายๆรถ stunt เลยมะแต่งออกแนว stunt
ใช่ครับมี
เป็น stunt ด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นด้วยครับ
เป็น stunt ด้วยถ้าอยากไปชมน้องบอยเป็น stunt นี่ต้องไปชมได้ที่ไหน ที่ไหนดี
ชมได้ที่สนามคลองห้าครับสนามแข่ง
สนามคลอง5นะคะอ๋อแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเป็นรถCBR 1000หมายเลข9ทุกคนจะรู้จัก J Factory พี่ก็อยากจะถามว่ารถนี่คือเป็นรถแข่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นรถแข่งครับ
แข่งแนวไหนเอ่ย
เป็น แข่งครับ เป็นรถ
ยาวนะเรื่องนี้ยาวเลยนะ
ครับผม
บอกเลยว่าสุดแท็กอ่ะสุดแท็กยังไม่จบอ่ะ
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขยี้กันเอง
ช็ อตเลยช็อตเลย
ก็มีขยี้กันเองนะ
ก็เป็นการแข่งขันทางตรงครับแข่งเป็น drag ทางตรง402เมตรครับใช่
มีได้รางวัลบ้างไหม
มีครับมีได้รางวัล
ว้าวปรบมือ วิ่งเร็วสุดเท่าไหร่
คันนี้สถิติดีที่สุดอยู่ที่ 9.670 วิครับ
โอ้โห
ทำไมขี้อวดจังครับ
ของน้องเจก็คือรับจูนรถด้วย
ครับใช่ครับมีครับ
ใช่ไหม ก็คือถ้าใครอยากที่จะจูนรถให้แรงหรือเร็วหรือว่าในการแข่งขันก็คือมาปรึกษาเจได้ถูกต้องไหมคะ
ได้ครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังดูอยู่แล้วก็อยากให้รถเนี่ยขี่สนุกขึ้นหรือว่าตอบสนองความต้องการของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นเนี่ยก็ติดต่อมาได้ครับ
โอ้โหถูก คนซะด้วย
ปกติเที่ยวแต่พีอาร์
ก็มีครับก็แบบไปเลี้ยงอาหารเด็กพิการทางปากเกร็ดอะไรแบบนี้หรือว่าอย่างเจเนี่ยเขาก็จะชอบลากไปพวกหมาจรจัด
อ๋อสายบุญ
อะไรพวกนี้ ส่วน จริงๆจริงๆไม่เรื่องจริงแล้วก็มีแบบกระปุกหยอดแบบว่าพวกเราเนี่ยมีแบบเพิ่มปลาทอดน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยก็มีครับ แต่ว่าถ้าถามเรื่องบาปอาจจะง่ายกว่านี้เยอะถามเรื่องบุญก็จะเหนื่อยๆหน่อย
มีกิจกรรมไหนที่รู้สึกว่าประทับใจมากที่สุด ประธานกลุ่มตอบเลย
ก็ถ้ารู้สึกว่าประทับใจก็คือเหมือนแบบว่าเอาของไปบริจาคให้แบบเด็กตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับคือเหมือนว่า คือพวกเราตรงเนี้ยก็เป็นวัยรุ่นใช่ไหมแต่ก็คือว่ามีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่น แล้วแต่ผมแบบเด็กหลายๆคนนะครับเขายังไม่มีโอกาสที่ได้รับอย่างเงี้ยเราก็แบบเอามอไซค์ไปให้พวกเด็กๆเขาได้ลองนั่งได้ลองแบบซ้อนท้ายอะไรเป็นการเหมือนว่าเด็กเขาแบบไม่มีโอกาสที่แบบได้พบปะอะไรพวกนี้ขนมหรือของเล่นที่เราไปให้เขาเนี่ยก็คือแบบว่าอาจจะแบบ เขาอาจจะไม่ได้แบบเคยเล่นมาก่อนครับเป็นความสุขของเด็กๆอะพี่ที่แบบว่าทำให้โลกเขาดูสดใสขึ้นมาไม่ได้มืดมนอยู่ในโลก
อยากจะฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่บนท้องถนนก็คือความมีน้ำใจบนท้องถนนบ้างค่ะ
ขับขี่นะครับตามกฎจราจรนะครับมอเตอร์ไซค์ชิดซ้ายเพื่อความปลอดภัยของคนอื่นเพื่อความปลอดภัยของรถด้วย
ครับผมก็มีสติแล้วกันครับผมอย่าขับเร็วครับผม เปิดเยอะๆครับผมเพราะว่าบางทีมามองไม่เห็นครับผม
ฝากเรื่องอารมณ์นะครับขับรถอะไรอย่างงี้อาจจะมีอารมณ์ร้อนกันบ้างก็ใจเย็นๆครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันได้ครับปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านไปเป็นน้ำใจบนท้องถนนครับ
อะไรหนักนิดเบาหน่อยก็อภัยให้กันแบบไม่ใช่แบบว่าคันนั้นเขาปาดแล้วแบบเขาอาจจะรีบจริงๆแบบแม่เขาอาจจะป่วยอะไรอย่างเงี้ยให้เขาผ่านไปก็บอกแม่แม่แม่ ผัดกันแบบคนละคันสองคันอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แบบว่าจะเบียดกันตลอดเวลาแบบก็อะไรที่แบบว่าเรายอมได้ก็ยอมไปครับไม่ต้องไปฝืนแบบว่าจะไปจะไปก็เดี๋ยวก็มีปัญหากันครับอะไรเบาๆก็เบาๆดีกว่าครับ
ได้
อากาศมันร้อนหัวไม่ต้องร้อนตามนะ
อ้าวใช่
พี่เจ
พี่เจ
ร้อนเลยดิ
พี่เจฝากนิดนึง
ก็ฝากเรื่องน้ำใจกันมาเยอะแล้วนะครับก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากมากเป็นเรื่องหลักเลยก็คือเรื่องเมาแล้วขับครับ เพราะว่าเมาแล้วขับเนี่ยมันเป็นต้นเหตุของหลาย ๆ อย่าง
ดูหล่อ
สมมุติถ้าหากว่าเมาแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาถ้าหากว่าคุณล้มด้วยตัวคุณเองแล้วก็เป็นคนเดียวเนี่ย โอเคครับคุณเป็นแค่คนเดียว แต่จริง ๆ แล้วอ่ะ คนที่รับภาระต่อคือครอบครัวของคุณและถ้าหากว่าการเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นมีคนได้รับผลกระทบไปด้วย นั่นจะกลายเป็นว่า คุณได้ก่อปัญหาให้กับครอบครัวอื่นด้วยครับเพราะฉะนั้นก็เมาแล้วอย่าขับครับ
ค่ะ
ก็พวกผมอาจจะขับเร็วบ้างช้าบ้างอาจจะเข้าไปใน ถนนที่เขาห้ามบ้าง ในทางหลักบ้างแต่ก็คือผมก็อยากขับครับก็อยากขับครับ
ถูกแล้ว
พอเวลาผมขับไปเร็วๆอะไรเงี้ยครับก็พวกพี่ก็ขอโทษด้วยละกันครับที่สร้างความรำคาญ แต่มันก็อาจจะไม่นานมากที่ว่าทำให้พี่รำคาญเพราะผมก็ไปแป๊บเดียวอะไรเงี้ย
อย่าขับเร็วครับผม
เพราะผมก็ไปแป๊บเดียว ฝากถึงพวกรถยนต์อะไรเงี้ยครับหรือมอเตอร์ไซค์ก็แล้วแต่ครับเปิดไฟเลี้ยวมั่งครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ผมได้รู้บ้างเพราะว่ามันอาจจะทำให้พวกผม บาดเจ็บหรือล้มอะไรเงี้ยครับถ้าเมา ก็ไม่ต้องขับนะครับก็โทรเรียกสไลด์ผมได้ครับ ถ้าใกล้ก็ไปถ้าไกลก็ไม่ไปครับไกลก็ไม่ไปครับไกลก็ไม่ไปครับ
ถามจริงๆพูดมาทั้งหมดเหลืออะไรให้ผมพูดบ้าง รถยนต์หรือว่าท่านทั่วไปที่ใช้รถยนต์เนี่ยพวกเราก็มีรถยนต์กันเกือบหมด
ค่ะ
ไม่มีเหรอครับพี่ เอ้า คือมอไซค์ทุกวันนี้มันมีความเร็วหลากหลายแบบอย่าคิดว่ามองกระจกแล้วเห็นไฟมอเตอร์ไซค์ไกลๆเนี่ยจะคิดว่ามันเป็นระยะที่ปลอดภัยเสมอเวลาเห็นรถชะลอด้านซ้ายด้านขวาหรือจอดจากซอยอย่าชะล่าใจนะครับมันสามารถออกมาเหมือนที่เราดูคลิปกันได้หมดไม่งั้นจะไม่เห็นอุบัติเหตุที่ชนกลางลำกันเสมอ ฝากด้วยครับทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ครับขอบคุณครับ
ในช่วงของ Bike Club นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้วันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับครับ
ช่วงหน้าเราก็จะไปดูว่าเราจะมีกลุ่ม Bike Club กลุ่มไหนนะคะ มานำเสนออีกวันนี้ก็ทางหนึ่งและรายการ Motor Channel ก็ขอขอบพระคุณแล้วก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ